5 วิธีการดูแลรักษาและยืดอายุงานเกียร์ออโต้สำหรับรถยนต์ที่คุณรักนะครับ เดี๋ยวพาไปชมว่ามีวิธีไหนบ้าง ขั้นตอนที่ 1 นะครับ อย่าสตาร์ทรถแล้วเข้าเกียร์ทันทีนะครับ ต้องรอให้รอบเครื่องลงถึง 900 ถึง 1,000 รอบนะครับ ถึงจะเข้าเกียร์ได้ จะได้ลดการสึกหรอของเกียร์นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ D แล้วเดินหน้าอยู่ ต้องจอดรถให้นิ่งก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยนเกียร์เป็นเข้าเกียร์ N หรือเกียร์ R นะครับ เพื่อลดการสึกหรอของเกียร์ได้เช่นกันครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าจอดทางลาดชัน ลูกค้าเข้าเกียร์ D อยู่ใช่ไหม เดินทางไปพอจอดเสร็จทิศทางลาดชัน ลูกค้าต้องเข้าเกียร์ N ก่อน และดึงเบรกมือ ปล่อยเบรกเท้าเพื่อให้รถหยุดนิ่งก่อน แล้วถึงเข้าเกียร์ P นะครับ เพราะว่ากรณีถ้าลูกค้าเข้าเกียร์ D เสร็จ แล้วจอดที่ลาดชันแล้วเข้าเกียร์ P เลย รถจะมีการกระตุกนะครับทำให้เกียร์เข้าระบบเกียร์และทำให้ พอเวลาเราสตาร์ทแล้วเข้าเกียร์ใหม่ เกียร์มันจะโดนกระชากนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ในกรณีที่รถมีการไหล ลงจาก ทางลาดชันนะครับ ห้ามลูกค้าเข้าเกียร์ N แล้วปล่อยรถไหลเด็ดขาด เนื่องจากจะทำให้น้ำมันเกียร์และ solenoid ในเกียร์มีปัญหา เพราะจะไม่มีเข้าไปเลี้ยงในระบบเกียร์ทำให้เกียร์ ร้อนได้ และทำให้เกิดเหตุ อุบัติเหตุได้เยอะมากเลย กรณีที่ 5 นะครับ ลูกค้าเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม เสร็จลูกค้าสมควรที่จะเข้าเกียร์ N และดึงเบรกมือ อย่าเข้าเกียร์ P นะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นจากด้านท้ายชนเรามา เกียร์จะได้ไม่มีปัญหา หรือลูกค้าเข้าเกียร์ D อยู่ก็ขอให้เหยียบเบรกไว้ ห้ามเข้าเกียร์ P เด็ดขาดนะครับ และสุดท้ายนะครับ กรณีถ้าลูกค้าเกิดเหตุหรือรถขับเคลื่อนไม่ได้ แนะนำให้ลูกค้าสไลด์รถนะครับ เกียร์ออโต้ไม่แนะนำให้ลากจูงนะครับ ถ้ากรณีที่จำเป็นจริงๆต้องลากจูง ให้ลากจูงไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ฝาก สาระดีๆ แบบนี้ที่รถบ้าน MARKET มาแนะนำเสนอให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ